TechAutoTalk.
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับแหมว่างเว้นจากการทำคลิปไปสนานนะครับสำหรับ ใน YouTube นะฮะจริงๆก็มีหลายช่องทางนะตอนนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ทำ YouTube นะครับ ก็ไปเขียนบทความลงให้กับ สำนักข่าวบางกอกทูเดย์ด้วยนะครับนะก็ใครสนใจล่าสุดนี่ก็เป็นเรื่องที่จะเอามาคุยกันวันนี้แหละนะเพิ่งเขียนลงไปสดๆร้อนๆในเว็บไซต์ของบางกอก Today นะครับแล้วก็มีช่องทาง TikTok ครับ TikTok นี่ก็ไปอยู่กันที่เอกรินวีนะครับไป search หาใน TikTok แล้วก็ search หาคำว่า E K A R I N V อันนี้คือ Account นะครับแต่ว่าถ้า search หาชื่อผมเลยดอกเตอร์เอกรินวาสนาส่งภาษาไทยเนี่ยนะก็น่าจะเจอเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็มี follower เกือบๆจะ หนึ่งพันแปดร้อย follower แล้วก็เอาเรื่องราวต่างๆเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องหุ่นยนต์เรื่องเอ่อที่ไปเจอมาในต่างประเทศไปเมืองจีนมาล่าสุดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามจะอัปเดตเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับนะมีเรื่องของตอนที่ไปเมืองจีนก็ไปนั่งรถยนต์เอ่อ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้านะไม่รู้คนที่นั่นก็เอาขับมารับไป ประชุมนะก็โอ้รถก็สวยดีนะครับมี เดินเดินไปไปเจอเจ้าอวตารสิบสองนะฮะก็อยู่ข้างถนนนี่แหละจอดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ดีไซน์ได้สวยงามนะต่างๆนะครับใครที่สนใจก็ไปตามทาง TikTok ก็ได้นะเพราะก็จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยสามารถจะเตรียมตัวได้เร็วแล้วก็หรือไม่ก็โพสต์กันสดๆกันตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกรูปแบบมันก็จะแตกต่างกับทางช่อง YouTube อยู่พอสมควร สำหรับวันนี้นะครับนะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะฮะมาติดตามกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับนะเราจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจต่อไปนี้นะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องจุดอ่อนของ เอ ไอ กับการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตนะครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆแหละแล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วเราหลายคนเนี่ยคิดว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทแล้วมันก็จะสามารถมาแทนที่มนุษย์ได้นะครับในหลายๆจ็อบซึ่งก็ต้องยอมรับครับหลายเรื่อง เอ ไอ ทำได้ดีนะครับแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ย เอ ไอ ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เผอิญผมไปอ่านบทความ ของสำนักวิจัยของมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนนะครับ ก็เขาบอกว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนเนี่ย พบว่า เอ ไอ เนี่ยมันมีจุดอ่อนพื้นฐานหลายเรื่องที่ยังเรียกว่าห่างชั้นกับสมองของมนุษย์เยอะทีเดียว มาดูบทความกันนิดหนึ่งนะครับ ในตัวบทความของมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยเนี่ยนะเขาเอ่อเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เอ ไอ มันสามารถเอามาใช้ภารกิจบางอย่างได้ดีนะโดยเฉพาะภารกิจเฉพาะด้านนะครับนะเช่นเรื่องของภาษา เรื่องของการจดจำเรื่องของการสร้างภาพอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันเป็นการ ใช้งานเฉพาะด้านนะฮะซึ่งไม่ได้มีความกว้างขวางอะไรมากนักนะครับแล้วเขาบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะมีการพัฒนาอัลกอริทึมสำหรับ เอ ไอ ที่จะมีเสถียรภาพตลอดไปหรือว่าสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ถ้าไม่ได้รับการพัฒนามากขึ้นกว่านี้ซึ่งก็การพัฒนานี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าทิศทางการพัฒนาอนาคตจะไปกันอย่างไรนะครับ ถ้าเรากลับมาดูที่ ChatGPT BARD หรือ CoPilot หรือ Dall-E ทู Dall-E ทู เนี่ยนะก็เป็นเทคโนโลยีที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมาเรียนรู้อะไรต่างๆจากเราแล้วก็ มันก็มาทำงานช่วยเหลือทำงานแม้กระทั่งทดแทนเราในบางเรื่องทำได้ดีกว่าเราด้วยนะครับและเร็วกว่าด้วยนะครับเรื่องนี้เป็น เอ ไอ ที่เรียกว่าภาษาไทยก็เรียกปัญญาประดิษฐ์นะ เอ ไอ มันก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือคนนะต้องบอกเข้ามาช่วยเหลือคนหรือเอาเข้ามาทดแทนคนในบางหน้าที่ได้อย่างดีทีเดียว นะฮะถึงแม้อัลกอริทึมต่างๆเนี่ยมันจะล้ำหน้ามากมายนะครับแต่ว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนเนี่ยก็ยังทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยลึกลงไปว่าเอ๊ะตกลงมันทำงาน โมเดลในทางคณิตศาสตร์มันเป็นยังไงปัญหาพื้นฐานต่างๆที่มันแก้ได้โอเคละถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวสำหรับการใช้ เอ ไอ นะมาแก้ปัญหาพื้นฐาน ส่วน เสถียรภาพของ เอ ไอ ที่จะ ทำงานโดยไม่เกิดความผิดพลาดเนี่ยการวิจัยเนี่ยก็จะปูทางไปสู่การปรับปรุงเขาเรียกกระบวนการหรือโปรโตคอลภาษาทาง ไอ ที หรือภาษาทางคอมพิวเตอร์เขาเรียกโปรโตคอลนะครับก็ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็อัลกอริทึมของ เอ ไอ ในอนาคตเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างไปจาก สมองของมนุษย์อยู่พอสมควรเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจำลอง สมองมนุษย์ให้ไปอยู่ในเครื่องจักรได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราจำลองความฉลาดของสมองมนุษย์ในบางเรื่องได้แต่นะ การจำลองสมองมนุษย์จริงๆไปอยู่ใน เอ ไอ เลยเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์หรือในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เขาเรียก mathematical model เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยากนะก็มีบทความทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามอธิบายผลลัพธ์ของ เอ ไอ ในรูปแบบของการ เอาคอมพิวเตอร์ทฤษฎีเนี่ยมาอธิบายแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้มีความสัมฤทธิ์ผลออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการที่จะเห็นว่าสมองมนุษย์มันจะจำลองด้วย เอ ไอ ได้อย่างไรนะครับ ถึงแม้ว่า เอ ไอ เนี่ยจะมีความสามารถในการพวกสแกนภาพทางการแพทย์ อ่านพวกแผ่นฟิล์มแทนคุณหมอแล้วก็บอกเราว่าเอ้มันเป็นโรคอะไรมีความเสี่ยงตรงไหนเนี่ยแน่นอนอันนี้อาจจะแม่นยำแล้วก็ละเอียดแล้วก็เร็วกว่าแพทย์ด้วยซ้ำนะครับมันมีความสามารถในการแปลภาษาในการเขียนบทความในการแต่งนั่นแต่งนี่ให้เราเขียนจดหมายได้ หรือแปลเป็นภาษาอะไรก็ได้ในโลกนี้ที่มันถูกสอนมาเนี่ยมันทำได้เร็วกว่าเราและดีกว่าเราด้วยซ้ำนะตอนนี้นะครับ มัน สามารถเอามาตอนนี้ Tesla ล่าสุดเอา เอ ไอ เข้ามาใส่ในรถยนต์นะขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับเพื่อทำงานแทนไอ้โปรแกรมหรืออัลกอริทึมที่เขาจะเขียนเข้าไปเป็น พันๆหมื่นๆบรรทัดที่อยู่ในตัว ชิปประมวลผลของ Tesla เนี่ยตอนนี้ใช้การ training เอ ไอ แล้วเอา เอ ไอ มาทำงานแทน เจ้าอัลกอริทึมซอฟต์แวร์เหล่านั้นนะครับ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เนี่ยยังบอกว่าอัลกอริทึมที่พัฒนาให้ดีแค่ไหนหรือแม้กระทั่ง เอ ไอ เองเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่เป็นอัลกอริทึมภายในเป็นคณิตศาสตร์อยู่เนี่ยนะครับ ก็ยังบอกว่า ตอนนี้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยต้องเอามาจับตามองครับว่าความถูกต้อง เอ่อหรือโอกาสผิดพลาดของ เอ ไอ เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนในงานสำคัญสำคัญ เขายกตัวอย่างของกรณีรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับที่มี เอ ไอ ที่ใช้ระบบแปลความหมายการอ่านป้ายจราจร เขาบอกว่าโดยปกติเนี่ย เอ ไอ มันทำงานได้ดีครับอ่านตัวนู่นอ่านตัวนี่แล้วก็ถ้าเราสอนมันเข้าไปนะมันก็จะรู้ว่าอ๋อป้ายนี่คือเลี้ยวซ้ายป้ายนี่คือหยุดป้ายนี่คือเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่านั่นคือวิธีการสอนแบบปกติ แต่ถ้ากรณีที่มันมีความผิดเพี้ยนไปจาก ปกติเช่นมีใครอุตริดันไปติดสติ๊กเกอร์โฆษณามีเด็กแว้นเอาสีสเปรย์ไปพ่นบางส่วนของป้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือสถาบันไหนเอาสีสเปรย์ไปพ่นเป็นชื่อตัวย่ออะไรลงไปบนป้ายเนี่ย สำหรับสมองมนุษย์เราเองเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งแยกได้นะครับนะว่าเอ๊ะอะไรที่มันน่าจะอยู่เบื้องหลังไอ้สีสเปรย์ที่พ่นนี่นะครับ เอ่อหรืออะไรที่มันน่าจะอยู่หลังสติกเกอร์นี่นะพอจะเดาได้ว่ามันเป็นป้ายอะไร แต่ว่าถ้าเป็น เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะถูกหลอกเอาง่ายๆ หรืออาจจะตีความผิดไปเลยนะเพราะมันไม่ได้ถูกสอนให้แบ่งแยกความผิดความถูกของป้ายนี้นะอย่างไม่ปกตินะครับมันก็อาจจะตีความผิดเพี้ยนไปได้ ศาสตราจารย์แอเมีย เยฮูเดออฟนะฮะซึ่งชื่ออ่านยากเหลือเกินนะฮะคือเป็นหัวหน้าวิจัยกลุ่มวิจัยของนี่แหละเรื่องของอัลกอริทึมเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องการให้อัลกอริทึมเนี่ยมีเสถียรภาพในแง่ที่ว่าถ้าหาก input มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยมีอะไรมากวนมันไปนิดหน่อยเนี่ยมันยังคงให้ output เหมือนเดิมได้ ชีวิตจริงโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเสียงเออเรื่องนี้สำคัญเขาบอกเรื่องเกี่ยวกับเสียงทุกชนิดเนี่ยมนุษย์ได้ยินเสียงแล้วก็แยกเสียงและเลือกฟังได้ฮะ ในขณะที่เครื่องจักรเนี่ยไม่สามารถเลือกฟังได้มันฟังมาหมดเลยแล้วมันก็แบ่งแยกไม่ได้ว่าว่าตกลงอะไรมันคือความหมายอะไรมันอาจจะพยายามแปลความหมายทุกเสียงที่มันได้ยิน นะ ซึ่งผมขยายความอีกนิดนึงก็ได้ครับจากคำพูดของ professor อาเมียเนี่ยนะครับแกก็บอกว่า ทำนองนี้ครับคือบอกว่าการเห็นภาพ ของการ ใช้ เอ ไอ ในการ แปลภาพเสียงเออแปลความหมายของเสียงเนี่ยยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันจริงๆเราก็ก็เห็น เอ ไอ เนี่ยเอาเอา เสียงเราไปแปลแล้วก็ออกมาเป็นคำพูดได้นะอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งไม่ยากนะสำหรับเสียงเดียวนะเวลาเราเรา ฟังอะไรหลายอย่างนะครับในการประชุมการสัมมนาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ปรากฏว่ามีเสียงอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยมีเสียงคนข้างๆคุยมีเสียงคนข้างหน้ากำลังโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อโดยปกติสมองเราจะสามารถบีมความสนใจนะฮะไปที่ เสียงที่เราสนใจเช่นมีวิทยากรบรรยายเรื่องอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะไม่สนใจไอ้คนข้างๆที่มันกำลังคุยนู่นนี่หรือไอ้คนข้างหน้าที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เราก็จะแบบเหมือนได้ยินเสียงมาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ประมวลผลนะฮะแต่เราจะใส่ใจไอ้เสียงที่เราอยากฟังซึ่งก็คือของวิทยากรที่อยู่ข้างหน้าเป็นต้นนะนี่คือสมองทำได้ดีแล้วบางทีเราเออเวลาเราใส่ใจฟังเสียงหรือตั้งใจดูอะไรเนี่ยใครพูดอะไรมาเราอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ในขณะที่ เอ ไอ มันทำไม่ได้ครับถ้ามีใครพูดพร้อมๆกันขึ้นมา สาม สี่ เสียง ห้า เสียงแล้วตีกันไปตีกันมาเนี่ยนะครับ เอ ไอ เพี้ยนนะอาจจะเออแล้วก็ เออบันทึกไม่ถูกนะไม่สามารถสรุปได้ว่าโดยเฉพาะถ้าไอคนที่พูดพร้อมกันเนี่ยมันพูดคนละเรื่องกันเนี่ยนะฮะโอ้อันนี้ก็เรียกว่าปวดหัวทีเดียวนะครับ สำหรับปัจจุบันนี้อย่างฟังก์ชันของ CoPilot ใน Microsoft นี่ก็มีการบันทึก เสียงแล้วก็เขียนรายงานอะไรได้แต่ว่ามันต้องอย่าเถียงกันนะค่อยๆพูดทีละคนคนนี้พูดคนนั้นพูดสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดขโมงโฉงเฉงเถียงกันตะโกนพูดกันเนี่ยผมเชื่อว่า CoPilot เองก็คงเพี้ยน งงเหมือนกันละครับว่าจะทำอะไร ได้บ้างนะครับ อ่ะนี่คือจุดอ่อนของการแปลภาษาของ เอ ไอ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว Machine Learning หรือ เอ ไอ ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันก็ต้องถูกได้รับการพัฒนาเสถียรภาพของมันเองหรือตัวอัลกอริทึมของ เอ ไอ เองอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีบทความทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายผลลัพธ์ของการวิเคราะห์เหล่านี้แล้วก็มีการตีพิมพ์ลงในการประชุมนานาชาติชั้นนำด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์เชิงทฤษฎีหรือว่าเขาเรียกว่า Foundations of Computer Science หรือ เอฟ โอ ซี เอส เนี่ย ซึ่งก็ Professor อาเมียนี่แหละนะแกก็พูดต่อบอกว่า ถึงแม้เขาจะยังไม่ได้ทำวิจัยโดยตรง เรื่องแอปพลิเคชันของรถยนต์ขับขี่อัตโนมัติ แต่ถึงกระนั้นก็เหมือนกับว่าปัญหานี้มันหลายๆเรื่องที่ รถยนต์อัตโนมัติต้องรับรู้ต้องปฏิบัติการเนี่ยมันยังค่อนข้างซับซ้อนและมีอัลกอริทึมที่ยังอาจจะไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่อันนี้คือสิ่งที่แกพูด แกก็บอกว่าแกไม่ได้หมายความถึงผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนารถอัตโนมัติอะไรเพียงอย่างเดียวนะ แกพูดต่ออีกครับแกบอกว่าความผิดพลาดของอัลกอริทึมที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ที่ไม่เลวร้ายเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดขึ้นไม่บ่อยเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เช่นเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ก็กลับตัวได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้า มันเกิดเหตุในสถานการณ์คับขันเช่นที่เราเห็นว่า มีแบบรถจอดตายอยู่กลางถนนตอนฝนตกแล้วก็รถเทสลาขับมาแล้วก็ตีความผิดแล้วก็ชนเข้าไปเลยคือหักหลบไม่ทันนะอันนั้นเป็นต้นเนี่ยครับแต่ถ้ามันเกิดนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อาจจะโอเคพอรับได้แต่ถ้ามันเกิดบ่อยเนี่ย อันนี้ก็เป็นข่าวร้ายนะครับที่วงการ เอ ไอ จะต้องใส่ใจให้มากกว่านี้นะครับแกยังอธิบายต่อครับบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ไม่สามารถจะใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ที่แกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยไป บอกว่าอัลกอริทึมของ เอ ไอ ดีหรือไม่ดีนะแต่บอกแกบอกว่าอัลกอริทึมเนี่ยควรจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแกพยายามพัฒนา ภาษากลางของนักวิจัยที่จะใช้ในการหารือเกี่ยวกับ จุดอ่อนของ Machine Learning หรือ เอ ไอ นี่แหละแล้วก็จะทำยังไงที่จะพัฒนา เอ ไอ เหล่านี้ให้มันมีความถูกต้องสูงขึ้นในระยะยาวแล้วก็ไปสู่การพัฒนาอัลกอริทึมที่ดีขึ้น แล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นอีกนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะแล้วก็การเอา เอ ไอ มาใช้ในการควบคุมต่างๆแทนมนุษย์แกก็ออกมาติงนิดนึงแหละครับว่าเอ๊ะ มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องตรวจสอบหรือใช้งานให้ ให้มั่นใจก่อนว่าโอกาสผิดพลาดเนี่ยมันน้อยเพราะว่าถ้าเอา เอ ไอ มาควบคุมรถยนต์จริงๆเนี่ยนะฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาในสภาวะฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเอ่อมัน หมายถึงชีวิตของพวกคนที่อยู่เอ่อนั่งอยู่ในรถคันนั้นอ่าหนังสือก็ทางดอกเตอร์อาเมียแกก็พูดไว้น่าคิดครับ บอกว่า เอ ไอ เนี่ย คุณควรจะรู้ว่าสิ่งที่คุณใช้อยู่เนี่ยนะบางเรื่อง มันก็ยัง ไม่มีทฤษฎีออกมารองรับว่ามันทำงานได้อย่างไร และมันมีโอกาสบ้างไหมที่มันจะผิดพลาด เพราะฉะนั้นแกก็พยายามจะหาทฤษฎีหรือเอ่อหลักการทางคณิตศาสตร์มาอธิบายโอกาสผิดพลาดของ เอ ไอ ว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนในกรณีไหนบ้างนะครับนะก็ยกยกตัวอย่างเช่นกรณีของนั่นแหละการอ่านป้ายที่มีใครเอาสีมาพ่นเอาสติกเกอร์โฆษณามาแปะอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ ไอ เนี่ยที่มันสร้างภาพขึ้นเองนะครับ บางทีสร้างภาพขึ้นโดยไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันสร้างขึ้นนั้นมันเป็นจริงในโลกความเป็นจริงได้หรือเปล่า แต่ว่ามันคือการเอาจินตนาการทั้งหลายมารวมกันโดยที่ยังไม่รู้หรอกว่าในความเป็นจริงเป็นไปได้หรือไม่นะแล้วก็จะเห็นว่า โลกวันนี้ Machine Learning มาไกลนะครับ เอ ไอ ก็มาไกลมาก ปัจจุบันเอา เอ ไอ ไปใช้สารพัดอย่างละ ตอนนี้ ทางโดยเฉพาะทาง Tesla เนี่ยเอา เอ ไอ มาใช้ในการวิเคราะห์ ภาพวิเคราะห์สิ่งที่เห็นจากกล้องรอบคันนะวิเคราะห์การ ควบคุมรถนะแล้วก็ทำเป็น Autonomous Car ออกมาแต่ว่านี่แหละทางนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงเตือนต่อไปนะครับว่า คุณอย่าไปไว้ใจ เอ ไอ เพราะว่า มันมีโอกาสพลาดเหมือนกัน จะมากแต่น้อยอยู่ที่ว่าเราใส่ชุดข้อมูล training มันเข้าไปได้ครบถ้วนแค่ไหน และต่อให้ใส่ครบถ้วนอัลกอริทึมภายในของมัน อาจจะมีโอกาสผิดพลาดด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เราใช้งานได้แต่ว่าใช้งานและต้องตรวจสอบมันด้วย เราอาจจะต้องมี เอ ไอ เพื่อมาตรวจสอบ เอ ไอ อีกที ซึ่งปัจจุบันในโลกนี้มีให้บริการตัวนี้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ใครชอบใจก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
TechAutoTalk.